บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ช่วยกันคิด ทำมาหากินเกี่ยวกับ Technology การเกษตร เรายังต่อจากตอนที่แล้วเรื่องเกี่ยวกับ x bar r chart ลองลองเท้าความตอนที่แล้วนิดนึงนะครับ เมื่อตอนที่แล้วเรากล่าวถึงการควบคุม พี เอช ในบ่อปลาบ่อเลี้ยงปลา ตอนที่เราควบคุม พี เอช บ่อเลี้ยงปลาเนี่ยเนื่องจากว่า ค่า พี เอช ในระหว่างวัน เช่นว่าตัวตอนดวงอาทิตย์ขึ้น ค่า พี เอช ก็จะ สูงขึ้นมา เวลาช่วงกลางคืนค่า พี เอช ก็จะลดต่ำเป็นไซเคิลแบบนี้ในช่วงของวัน จะเห็นว่า มีค่า control ของเราก็คือ ควรจะค่า พี เอช ไม่ควรจะต่ำเกิน หกจุดห้า แล้วก็ไม่ควรจะสูงเกินกว่า เก้าจุดห้า แต่ในระหว่างวันเนี่ยก็จะมีการแกว่งตัว ของค่า พี เอช อยู่ ในระดับหนึ่ง ในครั้งที่แล้วเราบอกว่าเราก็จะมาหาค่าเฉลี่ยแทนแทนที่จะไปตกใจตามที่ ค่า พี เอช มันจะขึ้น ขึ้นลงตามช่วงระหว่างวัน เราก็จะจับ ค่าเฉลี่ย ในวันหนึ่งเราก็จะเก็บค่า มาสี่เวลา ในสี่เวลา ของวัน เราก็จะเอาค่า พี เอช ที่เป็นสี่ค่านี้มาจับเฉลี่ย เราก็จะได้กราฟ ที่เราเรียกว่า x bar x bar ก็จะประกอบด้วย ครั้งที่แล้วเราเราคุยไปแล้วนะฮะ เรามีวิธีการหาว่า x bar หายังไง upper control limit หายังไง lower control limit หายังไง อันนี้สอง control limit สองตัวนี้ใช่ไหมครับ ทั้งด้านบนทั้งด้านล่าง อันนี้เนี่ย เราเรา ในในครั้งที่แล้วเราได้ มี มีอธิบายวิธีการหาค่าสองตัวนี้เรียบร้อยนะครับ แทนที่จะเราจะไปรอให้ถึงจุดนี้หรือจุดนี้ เราให้มี control limit ก่อนที่จะถึงจุดบนจุดล่างนี้ก่อน เพื่อจะปลอดภัยกับปลาของเรานะครับ เราลองดูต่อนะฮะ อันนี้เราเท้าความถึงตอนที่แล้ว นี่ครับ จะเห็นว่าอันนี้ผมยกจากตอนที่แล้วมาเนี่ยนะครับที่เราได้ก็คือว่าอันนี้เป็นค่า สูงสุดเป็นค่า pH ด้านสูง เก้าจุดห้า ไม่ในบ่อในบ่อปลาเราไม่ควรจะเกินนี้ แล้วก็ไม่ควรจะต่ำกว่า หกจุดห้า ครั้งที่แล้วเราก็จะหาว่า ในแต่ละในระหว่างวันเราเก็บมา สี่ช่วงเวลาของวันใช่ไหมครับแล้วจับเฉลี่ยเราก็จะมาพลอตตามนี้ ใช่ไหมเส้นกลางนี้จะเป็น ค่าเฉลี่ยระหว่างวันเนี่ยแต่ว่าเราเก็บสามสิบวันถูกไหมครับเราเก็บเป็นระยะเวลาสามสิบวันเราก็จะมาเอามาเฉลี่ย สี่วันจับสี่เวลาต่อวันเราจับเฉลี่ยหนึ่งครั้ง แล้วก็ค่าเฉลี่ยของแต่ละวันในสามสิบวันเราก็จะมาหาค่าเฉลี่ยที่อีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับ เป็นเป็นเส้นกลางเรียกว่า เรียกว่า เอ็กซ์ ดี bar เรียกว่า เอ็กซ์ ดี bar หรือ x bar bar เป็นค่าเฉลี่ยของค่าเฉลี่ยอีกทีนึง แล้วก็เราจะตั้งเส้น upper control limit เท่ากับสามซิกมาอันนี้คือเราครั้งที่เราเราหาไปแล้ว ว่าหาซิกมาได้ยังไงใช่ไหม อันนี้ก็คือจะเป็นค่า lower control limit คือเส้นนี้นะฮะ lower control limit เส้นคือเส้นนี้ upper control limit คือเส้นนี้ ทีนี้เราจะมาดูว่าเอ๊ะเราตั้งเราตั้งสองเส้นนี้ไว้เพื่ออะไร เราตามดูนะครับสองเส้นนี้ทำงานยังไง นี่ครับ ถ้าเกิดเป็นจุดนี้ มันก็ยังไม่เกินไม่เกิน control limit ไม่เกิน upper control limit หรือจุดนี้จุดนี้อะไรกัน จุดนี้ใช่ไหมครับก็ยังไม่ไม่ต่ำกว่าเส้น lower control limit คือเส้นนี้ แต่แต่ ถ้าเกิดว่า มันเกิดขึ้นไปอยู่ที่นี่ ค่าเฉลี่ยระหว่างวันเกิดเด้งขึ้นไปอยู่ที่นี่คือเหนือ upper control limit เราก็ จะต้องปรับก่อนแล้วในโปรแกรมเราจำได้ไหมครับคือเราทำกราฟนี้มาเพื่อจะให้ เราจะไปเขียนโปรแกรมอีกทีนึง เวลาสัญญาณสัญสัญญาณ pH sensor มันอ่านเข้ามาในระบบของเราใช่ไหมครับเราก็จะ ให้มันประมวลผล คิดค่าเฉลี่ยเรียบร้อยถ้าเกินค่ายังไม่เกินค่าสูงสุดนะฮะ แค่ว่าเราจะตั้งคล้ายๆเป็นเป็นจุดที่ว่าจะให้ระบบเรา action ก่อน ไม่ใช่ไปรอเอาเอามันจะเกินเส้นนี้แล้วมันอาจจะสายเกินไป เราก็จะดักไว้ก่อน พอถึงจุดนี้ปุ๊บเราก็จะสั่งให้ระบบมัน alarm เพื่อจะให้ มี เครื่องมันก็จะจะตอบสนองเช่นว่ายกตัวอย่างเช่นเลยกันนะครับยกตัวอย่างเช่น ด้านนี้เอาด้านต่ำเลยกัน ถ้าเกิดว่า ต่ำปุ๊บใช่ไหมแสดงว่าอะไรครับ ถ้าต่ำก็แสดงว่ามันจะออกจะเป็นกรดแล้วเราไม่ปล่อยให้จุดเนี้ย มันต่อเนื่องมาถึงเส้นที่มันเส้นอันตรายสำหรับเรา หกจุดห้า นี่เราไม่ควรจะให้มันต่ำกว่านี้เพราะมันจะเกินเป็นกรดเกินไปมันจะเป็นอันตรายสำหรับปลาเราใช่ไหมครับ เราก็จะ ดักไว้ก่อน โดยการที่ว่าเมื่อไหร่เกินเส้นนี้เกินเส้น lower control limit คือเส้นเหลืองเนี่ยนะครับ จะสั่งให้ อุปกรณ์ เติมปูน ตัว limestone ของเราเนี่ยนะครับ เติมเติมหินปูนเข้าไป เพื่อจะปรับ ให้ พี เอช มันขึ้นมา อันนี้เป็นไอเดียคร่าวๆ ต่อไปครับยังมีต่ออย่างนี้อีกอันนี้คือออกนอก control limit ดื้อๆเลยเราก็จะเราก็จะเขียนโปรแกรม สั่งว่าเมื่อเส้นเส้นนี้โปรแกรมก็จะรับรู้ว่าเมื่อไหร่ ถ้า P พี เอช เราต่ำกว่าเส้นนี้ก็จะให้เติมหินปูนเลย ครับ เห็นไหมฮะก็จะเป็นจะเป็นภาพขยายแบบนี้ถ้าเกิดว่าเกินเส้นสีเหลือง ก็ให้ทำงานเลยในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นไปเกินเส้น upper แสดงว่าเป็นด่างเกินไปเราก็จะปรับ สั่งเครื่องให้ปรับโดยอัตโนมัติ อันนี้มันอยู่ที่การเขียนโปรแกรมของเราแล้ว แต่ว่าสำคัญคือว่าเราต้องตั้งค่าให้โปรแกรมมันก่อนไม่งั้นมันก็จะไม่รู้ว่าเราตั้งค่าอะไรไว้ที่ไหน ต่อไปครับ ไม่ใช่แค่ออกนอกเส้น upper control limit หรือว่า lower control limit เมื่อไหร่ก็ตามอันนี้เส้นปกติอยู่ที่นี่นะครับอันนี้คือเส้นปกติก็จะขึ้นลงอันนี้คือเส้น x bar bar จำได้ไหมครับหรือ เอ็กซ์ ดี bar คือเส้นเฉลี่ยของเดือนพูดง่ายๆเส้นเฉลี่ยของเดือนอยู่ที่นี่ มันก็จะขึ้นลงขึ้นลง อยู่อยู่แดน แดนบวกบ้างอยู่แดนอยู่แดนต่ำบ้างอยู่แดนสูงบ้างโอเคไหมครับนี่คือพูดว่าแดนสูงแล้วกันนี่พูดว่าแดนต่ำแล้วกันนะครับ แต่เมื่อไหร่ ที่มันวนอยู่ขึ้นขึ้นลงแต่ว่าอยู่ในแดนต่ำตลอดเลย บางทีก็หลุดออกมาต่ำกว่า lower control limit แป๊บหนึ่งแล้วก็ขึ้นไปใหม่แต่ก็ยังอยู่ในแดนต่ำวนวนอยู่แถวนี้อันเนี้ย ก็จะให้เราก็จะเขียนโปรแกรม ให้ เครื่องมัน alarm เหมือนกัน เมื่อเจอเมื่อไหร่เจอสัญญาณแบบนี้มาจากเซ็นเซอร์ เราก็จะให้มัน alarm เหมือนกัน เพื่อจะให้รู้ว่าตอนนี้มันมีอะไรเกิดขึ้นผิดปกติแล้ว เราอาจจะต้องไปดู ไปดูหาเหตุผลว่ามันเกิดขึ้นอะไร อาจจะมาจากเหตุผลที่ว่า พนักงานใหม่ หรือว่าพนักงานใหม่อาจจะทำอะไรผิดผิดพลาดอะไรสักอย่างหนึ่ง วิธีการผิดพลาดอะไรสักอย่างหนึ่งถึงให้เป็นแบบนี้ หรือว่ามีวิธี มีวัตถุดิบหรือว่าเครื่องจักรอะไรมันมีปัญหาบางอย่าง เราก็จะต้องรีบไปดู เห็นไหมครับ อันนี้จะให้เพื่อจะให้ alarm เฉยๆว่า อันเนี้ย จุดหลักคืออะไรครับ ก็คือว่าเมื่อไหร่ มันไม่ขึ้นลงบวกบ้างลบบ้าง สูงบ้างต่ำบ้างแบบนี้ มันมาเล่นอยู่แถวแดนต่ำอย่างเดียวเลย ไม่ขึ้นไปไม่ไม่ขึ้นไปข้างบนนี้เลยเนี้ย อันเนี้ยเราถือว่าต้อง alarm เราก็จะเขียนโปรแกรมเพื่อจะให้มัน alarm ต่อมาอีกอีกแบบหนึ่ง เราก็จะพบว่า อันเนี้ยถ้าเราเจอ ถ้าเราเจอกราฟเป็นแบบนี้ อันนี้คือ ยู ซี แอล คือ upper control limit อันนี้คือ lower control limit นะครับ เมื่อไหร่ที่มันขึ้นขึ้นแบบเช่นตัวอย่างเช่นว่า ห้า จุดติดต่อกัน หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างเงี้ย ห้า จุดติดต่อกันแต่ว่าทะยานขึ้นแบบนี้เลย เราก็ไม่ต้องรอแล้ว ไม่ต้องรอให้มันไปยันในนี้ก่อน ถึงจะ alarm ไม่ต้อง เราดัก alarm ก่อนเลย เราก็จะเขียนโปรแกรมว่าเมื่อไหร่ ที่ จุดนี้ มีค่าน้อยกว่าจุดนี้ เห็นไหมครับ วิธีการเขียนโปรแกรมง่ายมาก เราก็จะเทียบจุด จุดที่มาที่มาต่อจากมันเนี่ยมันเริ่มมากขึ้นใช่ไหมจุดนี้ก็จะเริ่มมากกว่าจุดนี้ จุดนี้จะเริ่มมากกว่าจุดนี้ เห็นไหมครับ ค่าจะมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ติดต่อกันห้าจุดเมื่อไหร่ alarm เลย เพื่อจะป้องกันไม่ให้มันเกินค่า control limit เห็นไหมครับ อย่างนี้ปลาของเราจะปลอดภัย ระบบอัตโนมัติมันจะช่วยเรา alarm อันนี้คือที่มาที่ไป ของว่าเราจะใช้ x bar r chart มาเพื่ออะไร เพื่อจะไปไปไปดักไว้ก่อน ก่อนที่มันจะถึงไปยันจุด เก้าจุดห้า เรา หรือว่าลงไปถึง หกจุดห้า หรือว่าเลยไปกว่านั้นอีกเนี่ย เราก็จะดักมี ยู ซี แอล มี แอล ซี แอล มาดักไว้ก่อน แล้วก็ใช้วิธีการว่าเนี่ยอย่างนี้ฮะ อย่างอย่างกรณีนี้ที่เราเห็นเนี่ยมันอาจจะเกิดจากอะไรครับ อาจจะเกิดจาก อาจจะเป็นผล อันนี้อันนี้เป็นเป็นเหตุผลที่เราจะต้องไปหานะ ไปไปหาอีกทีนึงว่ามันเกิดจากอะไรนะ อาจจะเป็นเพราะว่าพนักงานไม่ได้ทำตามวิธีที่กำหนดหรือเปล่า หรือสิ่งแวดล้อมบางอย่างเสื่อมสภาพหรือเปล่า มันอาจจะเป็นไปได้ว่าพนักงานก็โอเคแหละที่เขาทำตามระบบเรียบร้อย แต่ว่าเกิดในสิ่งแวดล้อมอาจจะเป็นอาจจะมีสภาพอะไรผิดปกติไปไหม มันถึงจะทะยานขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ ครับผมเพราะก็พอจะได้ไอเดียใช่ไหมฮะว่าเราเรามี x bar r chart มาเพื่อช่วยในการ control อย่างพารามิเตอร์ของน้ำของเราในบ่อปลา หรือว่าจะเอาไปใช้ในไอเดียอย่างอื่นเกี่ยวกับการเกษตรก็น่าจะเป็นไปได้ครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วพบกันครั้งหน้านะครับ อินชาอัลลอฮ์